ดอยหลวงเชียงดาว หมุดหมายปลายทางในการวางแผนเที่ยวของหลายคน เพราะมีความสวยงามเป็นพิเศษ และเป็นดอยที่มีความสูงอันดับต้นๆของเมืองไทย ซึ่งมีหลายจุดที่สามารถมองเห็นดอยหลวงได้อย่างชัดเจน หนึ่งในนั้นคือที่ Chiangdao Mountain View แลนด์มาร์คที่รวมความฟินทั้งเรื่องกินนอนเที่ยว ในที่เดียวจบครบทุกอย่าง ห้องพักแบ่งเป็นหลายแบบตามโซนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโซนวิลล่า VIP โซน Mountain View และโซนที่สามารถนำสัตว์เลี้ยงมาได้ ทุกโซนฟรีอาหารเช้า ทุกห้องครบครันสิ่งอำนวยความสะดวก ที่สำคัญมองเห็นดอยหลวงเชียงดาวได้อย่างชัดเจนครับ ที่พักที่มี location สวยขนาดนี้หายากครับ เพราะส่วนใหญ่จะถูกต้นไม้บังทำให้เห็นแค่ยอดดอยหลวง แต่ที่นี่มองเห็นทั้งดอยอย่างเต็มตาโดยไม่มีอะไรมาขวางเลย และยังสามารถมองเห็นทุ่งนาเขียวขจี โดยมีดอยหลวงเป็น background สุดตระการตา ห้องพักทุกห้องออกแบบอย่างสวยงาม รองรับทั้งมาพักแบบคู่และมาแบบครอบครัวครับ โซนคาเฟ่มีบริการทั้งอาหารและเครื่องดื่มที่หลากหลาย ซึ่งสามารถมาใช้บริการได้โดยไม่ต้องพักก็ได้ครับ โดยโซนคาเฟ่ร้านอาหารและเครื่องดื่ม เปิดทุกวันตั้งแต่ 10 โมงครึ่งยาวไปจนถึง 4 ทุ่ม ดังนั้นใครที่อยากฟินกับดอยหลวงแบบหลายบรรยากาศที่นี่จึงเหมาะมากครับ ช่วงเย็นมีดนตรีสดมาขับกล่อมด้วยบทเพลงหลากหลายแนว ท่ามกลางบรรยากาศแห่งความฟินจากแสงอาทิตย์ลับดอยหลวงสุดอลังการ เที่ยวเชียงดาวอย่าลืมแวะมาชิลหรือพักที่ Chiangdao Mountain View